สวัสดีค่ะดีไซน์นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์เรากำลังจะไปไหนคะ
กลับเชียงใหม่
กลับเชียงใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลยเรามาแวะปั๊มเนาะดูสายไหมวุ่นวายมากนะทุกคนแล้วก็นี่น้องดังโงอยู่นี่นอนอยู่ตรงนี้ไม่ดื้อเลยอะตอนนี้พ่อไปซื้อกาแฟนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอพ่อมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันนะนี่ต้องสลับกันไปใช่ไหมคะดีไซน์ เพราะว่าเรามีน้องหมาน้องแมวอยู่ในรถด้วย เราก็เลยแบบว่าไม่อยากดับเครื่องรถเนาะเดี๋ยวน้องจะร้อนใช่ไหมคะกลัวน้องจะร้อนเป็น heat stroke ดูสายไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันดีไซน์เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมี Care Bear หรือเปล่า นี่วันนี้ดีไซน์ใส่ชุด Care Bear ด้วยใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวไปตามหา Care Bear กัน ไหนดีไซน์ไปดูซิมีไหมคะ มันจะมีไหมอะเซเว่นในเนี้ยลูก เซเว่นปั๊ม อันนี้เป็นเซเว่นตรงทางผ่านกลับบ้านเรานะทุกคน เซเว่นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เฮ้ยดีไซน์มีเยลลี่ไข่แบบนี้ด้วย หนูเคยเห็นไหม ของเพย์มอร์ <laughs> เยลลี่ไข่ อะไรอะลูก
เขาออกใหม่
อะไรอะ
เยลลี่ไข่
นี่อีก อันนี้อะไร เฮ้ย เดี๋ยวหนูลองดูดิ เดี๋ยวแม่
ยี่ห้อเหมือนเยลลี่ลูกตาเลย
ใช่ เขาทำมาใหม่อะดิ อันนี้คือเยลลี่อะไร เยลลี่ไข่ใช่ป่ะ อันนี้แบบสองลูก อันนี้ก็ไข่นะดีไซน์เนี่ย
อันนั้นของเพมอ
ก็อ๋อ อันนี้ของอะไรอ๋อยี่ห้อเดียวกับเยลลี่ลูกตา อันนี้อะ พวกนี้เยลลี่อะไร
เยลลี่
แบบเดียวกันปะ
ไข่เหมือนกัน
อ๋อ แต่ว่าอันนี้แยกเป็นหนึ่งลูกใช่ไหม เฮ้ย เจอเยลลี่ไข่ อ่ะ มีอะไรอีกดูดิ อันนั้นกล้วยหอมเหรอ
หนูเจออันเนี้ย
ไหน เฮ้ย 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 แม่ว่าไม่น่ามี Care Bear แต่เขามีเยลลี่แปลกๆเยอะเนาะ
ไปดูแบบสอง
อันนี้ก็แปลกอ่ะ ไม่เราไม่เคยเห็นอ่ะ ที่เชียงใหม่เราไม่เคยเจออ่ะ ดีไซน์มีแบบนี้ด้วย เยลลี่หนอนอ่ะ อันนี้เคยเจอไหมอ่ะ แตงโมเย็นๆ นี่อีก ดีไซน์ไปหา Care Bear นะทุกคน มีไหมลูก ไหนดูดิดูดิดูดิเฮ้ยดีไซน์มีอันนี้ด้วยดราก้อนบอล นี่ไม่มี ลองดูชั้นขนมให้หมดก่อนไป เอาเยลลี่ไหมถ้าไม่มีอ่ะ <laughs> เอาเยลลี่ไปรอหน่อยวะ เจอเยลลี่เฉยเลยเนาะ เยลลี่แปลกๆ น่าจะไม่มีแหละ แม่ว่าเขาไม่ได้เอามาหรอก Care Bear อะ เออไม่มีอ่ะ น่าจะไม่มีตรงนู้นนะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันเหรอ โหขนมโล่งมากไม่มี งั้นเอาเยลลี่ดีกว่าเอาปะ เอาเยลลี่ไหมลูกเอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดี อันนี้กี่บาทอ่ะ35 บาท
นี่แม่
เจออะไรคะ
เหมือนที่เราหาเยลลี่เลย
ไหน เอออันนี้แตงโมใช่ไหม นี่เมื่อกี้แม่เลงอันนี้ไว้เยลลี่แตงโมอ่ะนี่ อันนี้ก็ watermelon เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเหมือนนะ
รสชาติเป็นเหมือนของเรา
แม่ว่าอันนี้เหมือน อันนี้ของเพมออันนั้นของอะไรฮาริโบ เอออันนั้นไหมเอานั้นไหมเอาไหนดีอ่ะ อันนี้29 บาท
อันนี้
อันนั้นเท่าไหร่ กี่บาทไม่รู้ไม่มีราคาบอกเหรอ เอาไปลองก็ได้ หนึ่งอัน แล้วก็เอานี้เอานี้เหรอเอาแบบ2 ลูกหรือว่าแบบ1 ลูก เฮ้ยอันนี้สีส้มเหมือนกัน มันมีกี่สีอ่ะ
สองลูกนั่นแหละ
อันนี้ก็สีเหลือง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอ่ะ
มีม่วงด้วยมีม่วงด้วย
อันนี้ชมพูกับเหลืองเอาไหม
อันนี้ม่วงกับฟ้า
เอาแบบไหนคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้
มันยุบนะอันนั้นอะสีฟ้ามันยุบนะ
งั้นเอาอันนี้
อ่ะโอเค กี่บาทอะเยลลี่ไข่อะไม่มีราคาบอก อันนี้ไม่เอาใช่ไหมลูกอันเนี้ย
เอาของเพมอ
อันนี้ไม่เอาใช่ปะ
เนี่ย
โอเค
ของเพมอนเป็นแบบนี้แล้วแหละ
เอาเหรอ งั้นเอาของอันนั้นแหละ อันนี้เยลลี่กล้วยหอม กัมมี่กล้วยปอกเปลือกได้ดีไซน์เขาบอกเป็นกัมมี่กล้วยปอกเปลือกได้
เหรอ
<laughs> หนูเอาไหนอีก เฮ้ยดีไซน์เยลลี่เยอะมากเลยอะ เยลลี่ไดโนเสาร์ เออทำไมที่นี่เยลลี่เยอะจัง อันนี้เยลลี่อะไรอะเยลลี่เป็ด
อืม
เออเยอะเนาะ เยอะจัดไปเอายางไปเอาน้ำไปได้แล้วไปน้ำกัน อันนี้นะทุกคนเมื่อกี้นะเราคิดเงินมานะอันนี้45 บาทนะทุกคนนี่เยลลี่ไข่2 ลูกแบบนี้นะแล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหนนะคะดีไซน์
อยู่ในนั้น
อยู่ในนี้เหรอแล้วก็อันนี้เยลลี่แตงโมอันนี้38 บาทนะไหนดีไซน์แกะสิคะ มันเป็นแบบไหนมันมีไส้หรือเปล่าดูดิ
น่าจะมี
ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งออกใหม่หรือเปล่าเนาะแต่เราเพิ่งเคยเจอเนาะดีไซน์เนาะที่เชียงใหม่เราไม่เจอเนาะ
วิยุบอ่ะ ใช่
ใจใหม่กินขนมเหรอคะ
ใช่
นี่ไหนดูดิ
เป็นรูปไข่หรือเปล่า
อุ้ย
ลองดม
เป็นไงดมสิ กินยังไง <laughs> ชิมสิคะมันมีไส้ไหมลองกัดดูสิมันมีไส้ไหม เฮ้ยเหมือนจะมีนะ
เป็นรูปไข่
กลิ่นไข่เหรอไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่
โอ
นั่น
รส
้
ไงเอ้ยไส้ย้อยไส้ย้อย
ย
ไส้เป็นสีเหลืองเอ้าเมื่อกี้ข้างนอกมันสีเหลืองไส้ก็เป็นสีเหลืองอะบังเอิญหรือเปล่าไม่ใช่อะแม่ว่ามันน่าจะมีหลายรสสีชมพูก็ไส้ก็อาจจะเป็นสีชมพู
มันแต่ว่ารถอ่ะ
<laughs> แสดงว่าอันโน้นก็ต้องเป็นไส้สีชมพูเนาะลูกเนาะ
ไม่รู้ว่าต้องลอง
สายไหมก็กินขนมใหญ่เลยนะไหนสายไหมนี่เราซื้อขนมมาให้สายไหมด้วยนะแล้วก็ซื้อแมวเลียมาให้ดังโง่ด้วยเดี๋ยวค่อยป้อนดังโง่เนาะ อ่ะหนูจะแกะสีชมพูไหมหรือว่าจะแกะอันนี้เลย
แกะ
โอเคค่ะ กลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะ มันก็เหมือนกลิ่นเยลลี่ลูกตาป่ะแม่ว่า
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
เยลลี่ลูกตา
หรอ อ่ะ นี่ขาวนวล เหมือนไข่อ่ะ
เพราะว่ารสสตรอเบอรี่แน่เลย
อ่ะกัดเลยให้ถึงครึ่งเลยแม่ก็ว่ารสสตรอเบอรี่กัดครึ่งเลยลูก
ไหม
ไม่เอาไม่เอามันจะเปื้อน แม่ว่ารสสตรอเบอรี่เลยอันเนี้ย
เหมือนเดิมสับปะรด
อ้าว ไส้สีเหลืองอีกแล้วรสเดียวกันปะ รสเดิมกันด้วย
ชัดเจน นะ
<laughs> แล้วดีไซน์ไม่ชอบสับปะรดสับปะรดหรือว่าสับปะรด
ไม่รู้สับปะรดสับปะรดไม่รู้
<laughs> แต่ไม่อร่อย มาดูอันนี้ต่อว่ามันจะเหมือนกับเยลลี่ของที่เราขายหรือเปล่านะเยลลี่แตงโมนะมันจะหวานหวานเย็นเย็นเหมือนกันหรือเปล่า
แตงโม
ไหนดูดิเฮ้ยเฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เฮ้ยเหมือนอยู่นะเนาะรูปร่างหน้าตาได้อยู่เหมือนอยู่
กลิ่นก็เหมือน
เหมือนที่เราขายเลย นะ อือ
คล้ายๆ
เย็นไหม
เย็นเย็น
หวานหวาน เหมือนกันใช่ป่ะ เหมือนกันใช่ป่ะคะแม่ดมก่อน
คล้ายๆ
อ๋อคล้ายๆเหรอคะ แต่มันไม่ค่อยหอมอันนั้นหอมหอมกว่าเนาะ ไปโอเค
แต่รสชาติคล้ายๆกันเลย
รสชาติคล้ายกันเหรอโอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราเดินทางกลับบ้านที่เชียงใหม่กันนะไป ตอนนี้เราก็มาแวะเซเว่นซื้อเสบียงนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ดังโงบ๊ายบาย